สวัสดีพี่น้อง สวัสดีแฟนคลับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง แฟนคลับอีหลาอุ๋งอิ๋งทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหนุ่มภูลังกา channel พี่น้องมาทักทายกันเสาร์วันอาทิตย์วันที่ 6 ตุลาคมแล้วพี่น้องเนาะ อากาศจะ เย็นๆจังหน่อยเมื่อคืนก็เย็นๆแต่ว่าฝนบ่ตกพี่น้องอากาศเย็นอยู่ เปิดพัดลมบ่ได้หนาว ก็ถือว่าอากาศดีมื้อนี้บรรยากาศ เป็นตะเลาะเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายดอกพี่น้อง โอ้ยรถหนวกหู <laughs> คือเก่าคือเดิมแล้วพี่น้องตามติดอีหลาอุ๋งอิ๋งตามติดสาวน้อยเพชรบ้านแพงคือเก่าน่ะพี่น้องมาอัปเดตสถานการณ์บรรยากาศเมื่อคืนสู่พี่สู่น้องฟังเนาะพี่น้องเนาะ เมื่อคืนนี้ก็ สาวน้อยเพชรบ้านแพงก็ไปทำการแสดงอยู่ตลาดนวมินทร์ นวนคร คลองหลวงเนาะพี่น้องเนาะปทุมธานีก็ โอ้บรรยากาศตั้งหัวค่ำก็ อบอุ่นพี่น้อง คนมารอถ่ายอีหลาก็หลายมารอถ่ายซื้อเสื้อมาถ่ายรูปกับอีหลาก็ หลายเด้เมื่อคืนนี้พี่น้องเอ้ย บรรยากาศก็โอ้ อบอุ่นคือเก่าเมื่อใดก็คือเก่าบรรยากาศนี่ก็ สุดยอดอีหลีพี่น้องเอ้ย แล้วก็เมื่อคืนนี่ก็ บรรยากาศ คนเต็มสังกะสีอาญาพี่น้องเมื่อคืนนี้ก็ได้ ตรงกับวันเสาร์พร้อมเนาะพี่น้องคนอาจมาหลายครับเมื่อคืนนี้ก็ได้ เต็มทุกพื้นที่อีหลี บ่ว่าสิเป็นบ้านฮักพ่อฮักแม่ฮักหรือ FC ทั่วๆไปเพิ่น มาหาอีหลาหลายเด้เมื่อคืนนี้พี่น้องเอ้ยอบอุ่นแฮง ทีมงานแต่ละทีมงานสายงานเพิ่นก็โอ้ย คล้ายๆว่าเดี๋ยวนี้ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงมีสุมุมสุแก่แล้วพี่น้องไปหม้องใดก็ เต็มตึงสุหม่องพี่น้อง แล้วก็พ่อฮักแม่ฮักเพิ่นสิอยู่วันเสาร์อาทิตย์แม่นแท้เพิ่นว่างเพิ่นสิ ตามไปทุกแทบทุกงานถ้ามาโซนกรุงเทพเนาะพี่น้องเนาะ ถ้ามาโซนกรุงเทพพุทธมณฑลนี่พ่อฮักแม่ฮักเพิ่นสิตามไปทุกที่แทบทุกที่เนาะพี่น้อง ไปให้กำลังใจลูกสาวให้กำลังใจอีหลา ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง ซอยเบิงซอยแยงอีหลาซอยกันพี่น้อง ไป ดูแลซอยกันเนาะพี่น้องเนาะดีใจนำอีหลาที่มี คนฮักคนแพงคน คือว่าล่ะพี่น้องเพิ่นฮักเพิ่นแพงเพิ่นก็อยากไปดูแลไปซอยกันเบิ่งแยง หลายๆเรื่องซอยกัน เทิงหน้าเวทีหลังเวที มาคอยดูแลความปลอดภัยหยังต่างๆแหละพี่น้องเป็นหูเป็นตาซอยกันเนาะพี่น้องเนาะ ก็ขอบคุณพ่อฮักแม่ฮักทุกหลังนั่นแหละพี่น้องแล้วก็ JO2 JO1 ที่เพิ่นมาทำการ ถ่ายทำ อยู่ สถานการณ์ทุกหม่องละพี่น้องทั้งหน้าเวทีหลังเวทีแล้วก็ หน้างานที่เป็นไลฟ์สดให้เบิ่งเนาะพี่น้องขอบคุณหลายๆ หนุ่มภูลังกาก็ได้แต่เข้าไปเบิ่งเพิ่นล่ะพี่น้อง <laughs> บ่มีเวลาเข้าไปเบิ่งบ่มีเวลาไปหน้างานคือเขาเจ้าพี่น้องต้องเฮ็ดงานเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเฮาเฮ็ดงานอาชีพแบบนี้มันก็ ธรรมดามันสิบ่ใครมีเวลาไปเดินสายเดินนั้นคือเขาเจ้าเฮาก็ต้อง ออกมาเว้า ตามที่เฮาคิด ที่เฮาเห็นเนาะพี่น้องเนาะ ว่าบรรยากาศหน้างานเป็นจั่งใด แสดงอยู่ไส ไผมาแหน่จั่งซี้เนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็ เฮาก็มีแต่ประมาณนี้ล่ะพี่น้อง มันจักสิเว้าหยังเนาะแนวเฮาบ่ได้ไปอยู่หน้างานเฮาก็อาศัยคิดหยังเฮาก็เว้าไปตาม เฮาเห็นเฮาเบิ่งในคลิปเขาเจ้าเอาน่ะพี่น้องเอ้ย บรรยากาศก็โอ้ อบอุ่นพี่น้อง FC มาหลายคักพี่น้องเมื่อคืนนี้ หนุ่มภูลังกาเข้าไปเบิ่งหลายๆคลิปหลายๆช่องก็ เห็นบรรยากาศแล้วก็โอ้ดีใจนำอีหลาเนาะพี่น้องเนาะดีใจนำ บอสโจเพิ่น ประสบความสำเร็จ มีคนฮักคนแพง หลายแฮงพี่น้องเอ้ย บ่ว่าสิไปแสดงอยู่ไสก็ตาม เพิ่นก็ยังเบิ่งยังแยงอีหลา บอสโจตลอด มื้อนี้ก็ มื้อแลงนี่แหละพี่น้องสิไปทำการแสดงอยู่ทางพู้นทางโค้งคาวาซากิบ่พี่น้องปลวกแดงระยองเด้อพี่น้องเด้อ ก็ฝากแฟนคลับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง ทางระยองพุ่นล่ะพี่น้องไปให้กำลังใจทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงทีมงาน อีหลานี่ล่ะพอฮักไม่ฮักไปให้กำลังใจอีหลาหลายๆเด้อทางพุ่นก็ได้ส่งกำลังใจเนาะพี่น้องเนาะ ถึงสิบ่ได้ไปหน้างานเพิ่นก็ มีกลุ่มปิดนำเด้อพี่น้องเด้อเข้าไปทางเพจเพิ่นพุ่นล่ะพี่น้องทางเพจ สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจถ้าเข้าไปทางพุ่นล่ะพี่น้อง ถ้าขอความเพิ่นไปรวดเพิ่นสิตอบมาดอกพี่น้องว่าอยากซื้อบัตรซื้อตั๋วว่าซั่นนะ ทักเข้าไปเลยพี่น้อง ถ้าเฮาบ่ได้ไปหน้างานเฮาอยากเข้าไปเบิ่งกลุ่มปิดก็ได้สนับสนุน บอสโจสนับสนุนทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะพี่น้องเนาะ ให้กำลังใจกันตัวพี่น้อง เอาถ่ายคลิปนี้ก็ บ่มีหยังมากมายนะมีประมาณนี้ล่ะพี่น้องเรื่องสิคุยกับพี่กับน้องก็ได้เข้ามา คุยบรรยากาศเมื่อคืนสู่พี่สู่น้องฟังกะ ท้ายคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามมันคือเก่าล่ะพี่น้อง ที่เข้ามาชมคลิปให้หนุ่มภูลังกาก็อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคน ร่ำๆรวยๆ ความเจ็บอย่าให้ได้ ความไข้อย่าให้มี คือเก่านั่นแหละพี่น้อง เอาคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้อง สวัสดีครับ